รู้หรือไม่ แคมเปญแบบนี้ยิงแอดบน Facebook ไม่ได้ แม้จะถูกกฎหมายไทย ยิงแอดอยู่ดีๆ โดน Facebook ปัดตกแบบไม่รู้ตัว ทั้งที่โฆษณาของเราถูกกฎหมายแท้ๆ นี่คือรายการแคมเปญที่ผิดกฎ Facebook แต่ไม่ผิดกฎหมายในประเทศไทย 1. อาหารเสริมลดน้ำหนัก แม้จะมีอย.แต่ถ้ามีภาพ before after หรือคำว่าลดทันใจ บอกเลยว่าโดนแบนแน่นอน 2. ผลิตภัณฑ์ผิวขาวหรือเปลี่ยนสีผิว คำว่าขาวแล้วชีวิตดี นี่แหละตัวปัญหา Facebook ห้ามโฆษณาเนื้อหาที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกด้อยค่าในตัวเอง 3. ธุรกิจสินเชื่อหรือกู้เงินส่วนบุคคล แม้ถูกกฎหมายไทย แต่ Facebook ต้องการเอกสารใบอนุญาต และยังจำกัดโฆษณาแบบเจาะลูกค้าเดิมอีก 4. คลินิกศัลยกรรม ฟิลเลอร์ หรือโบท็อกซ์ อยากยิงแอดแบบ before after ขอแนะนำว่าอย่าเสี่ยงค่ะ ต้องขอ whitelist ก่อนเท่านั้น 5. บริการคืนคนรักหรือดึงดูดคู่ ยิงโฆษณาแบบเอาคนรักกลับมา เท่ากับโดนแบน เพราะ Facebook มองว่าเป็นการหลอกลวงหรือกดดันทางอารมณ์ 6. เครื่องรางหรือของเสริมดวง ถ้าโฆษณาแบบใส่แล้วรวยทันที หรือบูชาแล้วผัวกลับ เตรียมใจไว้เลยค่ะ โดนแบนแน่นอน 7. ทำนายดวงหรือการเสี่ยงโชค ถึงจะนิยมแค่ไหน แต่ Facebook แบนหมดค่ะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับโชคลาภ การพนัน หรือสลาก 8. รับจ้างทำการบ้านหรือเขียนวิทยานิพนธ์ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ Facebook ถือว่าละเมิดจริยธรรม และห้ามโฆษณาทุกกรณี 9. สินค้าผู้ใหญ่ เช่น ถุงยาง เจลหล่อลื่น แม้จะขายได้ทั่วไป แต่ Facebook จัดว่าเป็น Adult Content ต้องระวังเนื้อหาให้เหมาะสม เพราะ Facebook ไม่ได้ใช้กฎหมายไทยเป็นเกณฑ์อย่างเดียว แต่ใช้กฎของตัวเองด้วย ถ้าอยากยิงแอดแบบมืออาชีพ ต้องรู้ก่อนว่าห้ามอะไร แต่ถ้าคุณใช้บัญชีโฆษณาของเรา ลืมทุกปัญหา ยิงแอดได้ทุกรูปแบบไม่มีสะดุด รู้ก่อนปรับก่อนใช้ก่อนคู่แข่งของคุณ แล้วขึ้นนำตลาดทันที